ลิโอเนล เมสซี่ ได้เข้าชิงรางวัล เอ็ม วี พี และนักเตะหน้าใหม่ของ เอ็ม แอล เอส ประจำฤดูกาลปัจจุบัน ทั้งๆที่เจ้าตัวเพิ่งมาเล่นในเมเจอร์ลีกสหรัฐได้ไม่นาน ลิโอเนล เมสซี่ มีชื่อที่โด่งดัง และเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมาก ในวงการฟุตบอลโลก ดังนั้นเมื่อเขาย้ายไปเล่นฟุตบอล ในสหรัฐอเมริกากับทีม อินเตอร์ไมอามี่ ความสนใจของแฟนฟุตบอลทั่วโลก ก็ตามมาอย่างแน่นอน ในแง่ของความสามารถ เมสซี่เป็นนักเตะที่มีความสามารถสูง และมีประสบการณ์จากการแข่งขัน ในวงการยุโรปมานาน ซึ่งทำให้เขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใน เอ็ม แอล เอส ได้อย่างรวดเร็ว การที่เขาถูกเสนอชื่อ เข้าชิงรางวัล นักเตะทรงคุณค่าหรือ เอ็ม วี พี และนักเตะหน้าใหม่ยอดเยี่ยมของ เอ็ม แอล เอส แสดงถึงความสนใจ และความสุดยอดของเขาในการแข่งขัน อย่างไรก็ดี การที่เขาเล่นเพียง สี่ เกมใน เอ็ม แอล เอส จากเหตุสุดวิสัยที่บาดเจ็บ ก็อาจเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่ทำให้การเลือกเข้าชิงรางวัล ของเขามีความซับซ้อน และมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ซึ่งการที่เขาได้รับการเสนอชื่อ เข้าชิงทั้งสองรางวัล คือเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงในวงการฟุตบอลของสหรัฐอเมริกา